สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ sleep กันหรือยัง นอนกันหรือยังคะ คืนนี้นะคะมี random ฟินๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังก่อนนอน แล้วก็เป็น random ที่แบบว่าละมุนในหัวใจอีก random หนึ่งนะคะ ชื่อ random คือใครที่จะเป็นอัศวินม้าขาวทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณมาครอบครองทั้งตัวและหัวใจนะคะ ใครที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณเพื่อให้ได้คุณมาครอบครองทั้งตัวและหัวใจสักครู่นะคะ ใบแรกนะคะ ใครที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ตัวและหัวใจคุณมาครอบครองในเร็วๆนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นของคุณผู้ฟังเป็นใครนะคะ ใบแรกนะคะ The Tower Oh my god เธอกลิ่นดราม่าตุๆของแฟนเก่ากลับมาแล้วอะค่ะ คนที่เคยจบเคยพังกับคุณผู้ฟังไปแล้วหลายรอบหลาย step แต่ว่าตัดกันไม่ขาดพิศวาสฆาตกรรมนะคะ <laughs> คนคนนี้ค่ะ The Tower คือคนเก่าในอดีตจะกลับมาทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คนคนนี้เขาไม่ย่อท้อแล้วก็พร้อมที่จะฟันฝ่าต่ออุปสรรคที่จะให้มีคุณอยู่ในชีวิต เขารู้แล้วค่ะว่าการไม่มีคุณผู้ฟังนั้นมันห่อเหี่ยว เหงาเศร้าคิดถึงรอรักเหลือเกินคิดถึงเหลือเกินเขาไม่ยอมแล้วค่ะ คนคนนี้นะคะ คือคนในอดีตที่จะกลับมาทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณอยู่ในชีวิตแล้วก็เพื่อจะพิชิตใจคุณค่ะ เขากลับมาทวง ทวงของของเขาคืนค่ะ เขาต้องการคุณทั้งตัวและหัวใจ เรามาดูใบต่อไปนะคะ ว่าคุณผู้ฟังจะยอมไหม คุณผู้ฟังจะโอเค จะขัดขืนใดๆหรือเปล่านะคะ ใบแรกก็เข้าคอนเซปต์เลยอะเธอ มันต้องฟินแน่เลยอีก9ใบอะโอเค ใบต่อไปนะคะ <coughs> ใครจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้ทั้งตัวและหัวใจคุณมาครอบครองค่ะ เรามาอ่านไพ่ใบที่2กันนะคะ สี่ไม้นะคะ สี่ไม้คือคนที่เคยมีความสุขกับคุณในอดีต คนที่เคยมอบทุกสิ่งอย่างให้คุณ แล้วอยู่ๆคุณสองคนก็จบกันไปพังกันไปด้วยเรื่องใดก็แล้วแต่อาจจะไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีบุคคลที่3หรือใดๆก็แล้วแต่คุณจบกันไปอยู่ๆก็เลิกคุยกันแบบว่าปุบปับฉับพลัน แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตงั้นเขาไม่โอเค เขาอยู่ไม่ไหวค่ะ เขาจะกลับมาทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้หัวใจ แล้วก็ครอบครองตัวคุณผู้ฟังเหมือนเดิมนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะอยู่ในคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดที่มีเลข4นะคะ 4ไม้ค่ะ อยู่ในเดือนไหนก็ได้อาจจะอยู่ในราศีเมษนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นขี้ดื้ออารมณ์ร้อน แต่ว่ากับคุณผู้ฟังก็คือยอมสยบแทบหน้าตักเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณได้กลับไปอยู่ในชีวิตเขา ใครจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ทั้งตัวและหัวใจของคุณนะคะ The World คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนทางไกลอายุมากกว่าคุณ คนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณจบกันไปแล้วค่ะ คนคนนี้รักและห่วงใยคุณมากเหลือเกิน เขาวางแผนแล้วค่ะว่าเขาจะครอบครองตัวคุณ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล คนคนนี้มีบุญบารมีมีอำนาจวาสนามากๆเลยนะคะ The World นะคะ ให้ธาตุน้ำได้มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีที่เคยตัดสัมพันธ์หรือว่าคุณตัดสัมพันธ์กับเขาไป เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณผู้ฟังกลับมาในชีวิตเขา เขารักแล้วก็หวงแหนคุณมากเหลือเกิน ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธยังไง เขาจะใช้คติที่ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ คุณผู้ฟังระวังไว้ให้ดีนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณได้อยู่ในชีวิตเขาได้ครอบครองตัวคุณทั้งตัวและหัวใจค่ะ The Hierophant พ่อมดนะคะ พ่อมดคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่แบบว่าทำทุกวิถีทางไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะแบบดื้อไม่สนใจใยดีเขายังไงเขาไม่สนค่ะ บางครั้งนะคะ คนคนนี้คุณผู้ฟังอาจจะตัดสัมพันธ์ เพราะว่าด้วยระยะทางที่มันไกลกันมากๆ หรือว่าความแตกต่างทางด้านอายุหรือฐานะทางสังคมหรือใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ฟังอาจจะมองว่ามันจบกันไปแล้วอะนางฟ้าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลับมาเขาไม่มีทางกลับมาง้อเรา มันจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ The Hierophant คนนี้นะคะ หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะ ขอให้คุณใจอ่อน ขอให้คุณยอมให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นะคะ The Hierophant คนนี้อาจจะอยู่ในราศีธนูได้ธาตุไฟเช่นเหมือนเดิมนะคะ ใบแรกออกมาก็เป็นธาตุไฟนะคะ The Hierophant คนนี้รักและก็ห่วงใยคุณมากที่สุดค่ะ เขาคิดถึงคุณไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ภาพของคุณไปอยู่ในฝันในความทรงจำเขา เขารักและห่วงคุณมาก ตอนนี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ ไม่ว่าจะจบกันไปพังกันไปกี่ครั้ง เขาบอกเลยว่าเขาไม่สนค่ะ เขาลืมไปหมดแล้วอะไรที่เคยทะเลาะกัน เขารู้แต่ว่าเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่เพื่อให้คุณผู้ฟังกลับมารักเขา แล้วก็ยอมเป็นของเขาทั้งตัวและหัวใจนะคะ คนคนนี้เฝ้าร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันทุกคืนเพื่อให้กลับมาอยู่ในชีวิตคุณผู้ฟังนะคะ อ่านไพ่เราก็เขินนะคะคุณผู้ฟัง มันดีต่อใจ คล้ายๆว่านางฟ้า Random of Love จะเข้าข้างคนคนนั้นของคุณผู้ฟังเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้อยู่ในชีวิตคุณ แล้วก็ให้ได้คุณทั้งตัวแล้วก็หัวใจคะ คนคนนั้นอัศวินมาขี่ม้าขาวคนนี้จะเป็นใครเรามาดูใบต่อไปเลยนะคะ Knight of Pentacles ราชาเหรียญ ราชาเหรียญคนนี้มีทั้งตัวหัวใจแล้วก็มันนี่มาให้คุณค่ะ คนคนนี้นะคะ ในหัวเขาคิดแล้วอะว่าแบบเขาจะง้อคุณผู้ฟังยังไงดีนะ จบกันไปแล้วเขารู้ว่าคุณผู้ฟังชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาวางแผนแล้วค่ะ เขาจะซื้ออะไรให้คุณผู้ฟังดีในการง้อครั้งนี้ เขามีวิธีที่จะง้อแล้วคุณผู้ฟังก็รู้ดีว่าไม่ว่าเขาจะง้อยังไงคุณก็ใจอ่อน เพราะว่าเขารู้จุดอ่อนของคุณผู้ฟังนะคะ คนคนนี้รู้จุดคุณผู้ฟังว่าจะง้อยังไงแบบ แค่ส่งข้อความมาว่าที่รักเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคุณผู้ฟังก็ขนลุกแล้วอะขนลุกชูชันอะเราสั่มแล้วอะ <laughs> คุณผู้ฟังก็ใช่ย่อยอะก็อยากจะให้เขาง้อเช่นกัน ราชาเหรียญคนนี้นะคะ คือคนที่อยู่ในดวงใจ คนที่คุณผู้ฟังรักมากเหลือเกินเช่นกัน แต่ด้วยความที่มันจบกันไปแล้ว คุณผู้ฟังก็ไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกลับมาง้อคุณผู้ฟังคนคนนี้เขาจะปรับปรุงตัวเองสิ่งไหนที่มันไม่ดี สิ่งไหนที่มันไม่โอเค เขาจะเปลี่ยนไป แล้วก็จะทำให้คุณกลับมารักมาหลงเขาเหมือนเดิมนะคะ บอกเลยนอกจากราชาเหรียญคนนี้จะอยากมอบเหรียญให้คุณผู้ฟังแล้ว เขาอยากได้คุณผู้ฟังทั้งตัวแล้วก็หัวใจทุกสิ่งอย่างที่เขาเคยได้ เขาต้องได้คืนค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าที่คุณผู้ฟังแบบเหม็นหน้าหมั่นไส้ฉันเกลียดเธอใดๆก็แล้วแต่ตื้อไปเลยฉันไม่สนใจแต่ว่าบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่พลาดค่ะ เขาเล็งเป้าแล้วว่าจะควบม้ามาหาคุณผู้ฟังนะคะ เขารอเวลาที่จะ take action หาคุณผู้ฟังนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณทั้งตัวแล้วก็หัวใจในเร็วๆนี้นะคะไพ่ที่ออกมาก็คือเป็นแฟนเก่าคนเก่าในอดีตนะคะ เป็นแบบอาจจะเป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยด้วยกัน แต่ว่าอยู่คนละจังหวัด แล้วก็เป็นเคสที่จบกันไปแล้วนะคะ ใบต่อไปนะคะ ไพ่ออกมาเป็นไพ่ของกล่องเธอ เธอไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ เขาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนอ่ะ เขารักเขาหวงแหนคุณมากๆ เขาอยากได้ อยากครอบครองคุณทั้งตัวแล้วก็หัวใจคือตามรูปเลยนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะแบบว่า อุ๊ย จะดีเหรอ เราเปิดใจให้คนใหม่ไปแล้วนะ เราแบบแอบมีใจให้กิ๊กคนใหม่ใดๆก็แล้วแต่ในใจลึกๆของคุณผู้ฟังก็คือรักเขามากค่ะ อยากให้เขาง้อ อยากให้เขาประเคนนู่นนี่นั่นให้ ราชาเหรียญคนนี้เคยเป็นที่คุณผู้ฟังรักมากๆ แล้วคุณผู้ฟังก็เป็นคนที่เขารักหวงแหนมากเหลือเกิน คนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยและเขาจะใช้แบบว่า ศัพท์โบราณคือตื้อเท่านั้นที่ครองโลก ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยกล ถ้าคุณไม่ยอมเขาก็พร้อมฉุดนะคะ <laughs> คนคนนี้คือคนในอดีตแฟนเก่าที่จะกลับมา reunion return ในความสัมพันธ์กับคุณผู้ฟัง เพราะว่าเขารักคุณมาก เขาอยากจะมอบทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับตัวเขาทั้งหมดรวมทั้งนามสกุลชื่อเสียงใดๆก็แล้วแต่อยากมอบให้คุณคนเดียวค่ะ ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ แรนดอมนี้มันฟินอะ อ่านไพ่เองฟินเองอะเธอเคยเป็นไหมจะมีแบบว่าคนอ่านไพ่สักกี่คนที่แบบอ่านไพ่เองฟินเองอะค่ะคุณผู้ฟังใบต่อไปนะคะ ใครจะมาพิชิตใจคุณทั้งตัวและหัวใจในความสัมพันธ์เพื่อให้คุณกลับไปรักเขาเหมือนเดิมใบต่อไปนะคะ The Magician The Magician คือคนที่ตัดสินแล้วว่า สิ่งไหนดีกับเขาในชีวิตสิ่งไหนไม่ดีเขาจะตัดออกแต่เขารู้แล้วตอนนี้นะคะ ว่าคุณคือคนที่เขาดี เขารักแล้วก็ดีกับเขา แล้วก็เขาต้องการคุณมากๆธาตุไฟมาสองราศีแล้วนะคะ มีเมษกับธนูนะคะ ทั้ง ทั้ง The Magician แล้วก็ The Hierophant นะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าจะไม่ยอมย่อท้อค่ะ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณค่ะ เขารักแล้วก็แบบคลั่งคุณมากๆ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ เขานิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหว คุณผู้ฟังอาจจะมองว่า อุ๊ย เธอหายไป เธอเงียบไป ฉันนึกว่าเธอไปมีคนอื่นแล้ว จริงๆแล้วไม่ค่ะ คิดวางแผนอยู่ในหัวตลอดเวลาจะกลับมาในความสัมพันธ์ยังไง จะตื้อยังไง จะมอบอะไรให้คุณ จะต้องทำยังไงคุณถึงจะประทับใจ แล้วก็ยอมเป็นของเขาซะโดยดีแบบนั้นเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใบที่ 8 นะคะ ใครจะเข้ามาตื้อพิชิตใจคุณ แล้วก็อยากให้คุณ อยากได้คุณทั้งตัวแล้วก็หัวใจนะคะ 1 ดาบ คนคนนี้นะคะบอกเลยค่ะ พร้อมปะทะฟันฝ่าทุกอุปสรรคเพื่อให้ได้คุณมาครอบครองทั้งตัวแล้วก็หัวใจนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าคุณจะแบบว่าไม่แยแสไม่แบบอยากให้เขาวอแวร์เขาก็คือตื้อ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังเจอแฟนเก่าที่ขี้ตื้อนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณผู้ฟังต้องแบบสร้างกำแพงหนาๆนะคะ เพราะว่า คนคนนี้ไม่ว่าจะจบไปกี่ครั้ง คุณผู้ฟังก็เลิกกับเขาไม่ได้ คนคนนี้ไม่ว่าจะพังกันไปกี่ครั้ง คุณผู้ฟังก็ใจอ่อนอะ คุณผู้ฟังตัดใจจากเขาไม่ได้เลยอะค่ะ เพราะว่าคุณผู้ฟังก็รักเขาเช่นกัน ความสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังก็ไม่ได้ลบออกไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะพังกันไปกี่ครั้ง งอนกันไปกี่ครั้ง ไม่คุยกันไปกี่ครั้ง แต่ว่า สุดท้ายเขาก็ยังเป็นที่หนึ่งในหัวใจ เป็นแบบว่าหนึ่งดาบที่แบบคอยเชือดเฉือนห้ำหั่นความรู้สึกคุณผู้ฟัง ต่อให้คุณผู้ฟังมีใครมาจีบมากมาย แต่คุณผู้ฟังลึกๆก็ยังแอบคิดว่าแบบอุ๊ย เธอจะมาง้อไหม สุดท้ายเขาก็จะกลับมาง้อคุณผู้ฟังนะคะ เพราะคุณผู้ฟังเป็น คนที่เขารักมากๆ แล้วก็คนที่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณผู้ฟังเป็นของใครเด็ดขาดเลยนะคะ เธอเราอ่านไพ่แล้วเราก็ขนลุกอะ เราฟินแทนเธออะ ใบต่อไปใบที่ 9 นะคะ ใครที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณทั้งตัวและหัวใจเพื่อที่จะได้เป็นของเขาคนเดียวนะคะ ใบที่ 9 นะคะ <coughs> Three of Cups 3ถ้วย คนคนนี้นะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต คนคนนี้พร้อมที่จะกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณ คนคนนี้พร้อมที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าจะอุปสรรคปัญหาใดๆ เขาพร้อมที่จะปะทะ แล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีคุณนะคะ 3ถ้วยนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ คนที่เกิดในราศีตุลเกิดเดือนพฤศจิกาได้เดือนตุลาได้นะคะ อาจจะอยู่ในวันที่ 16 วันที่ 9 วันที่ 7 วันที่ 12 วันที่ 28 วันที่ 5 วันที่ 4 วันที่ 2 นะคะ คนคนนี้บอกเลยทั้งรักแล้วก็ทั้งหลง แล้วก็แอบอยากขอโทษคุณผู้ฟังอะไรที่คุณผู้ฟังเสียใจไม่ชอบอิกนอใส่เขาใดๆก็แล้วแต่เขาพร้อมที่จะพรั่งพรูคำว่าขอโทษออกมาทั้งหมดเพื่อให้คุณผู้ฟังได้เป็นครอบครัวได้อยู่ในชีวิตและให้โอกาสเขานะคะ ใบที่10แล้วนะคะ เวลาแบบทำ random ฟินๆ จะอ่านไพ่เร็วมากเลยอะแต่เวลาดราม่าทีไรนะ ก็จะอ่านแบบว่า โอเค ใบที่10ใครที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณทั้งตัวและหัวใจเพื่อให้เป็นของเขาคนเดียวคะ Oh my god The Star เห็นป่ะเธอ เขามองว่าเธอเป็นแบบที่สุดของชีวิตเขา เขามองว่าคุณเป็น The Star เขามองว่าคุณผู้ฟังเป็นที่หนึ่งที่ไม่มีใครเทียบได้ เขามองว่าคุณผู้ฟังสวยเก่งฉลาดต้องอยู่กับเขาเท่านั้น เขามองว่าตอนนี้ต่อให้คุณผู้ฟังจะสวยเลิศเชิดหยิ่งใส่เขา เขาไม่สนนะ เขาจะต้องตื้อเท่านั้นนะ เขาไม่ยอม คุณผู้ฟังอาจจะบอกว่าเธอเราไปต่อกันไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันก็ได้ เขาไม่เป็นค่ะ เขาไม่เป็นเพื่อน เขาจะเป็นแฟน เขาจะเอาคุณ เขาต้องการคุณ เขา want คุณ เขา need คุณคนเดียวนะคะ คนคนนี้นะคะบอกเลยค่ะ ตามไพ่เลยเขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ เขาต้องการคุณ เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิต เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาเป็น คนที่รักคุณมากๆ เขากล้าพูดกับคุณว่าต่อให้คุณไปเจอใครมาก็จะไม่มีใครรักคุณเท่ากับเขานะคะ คนคนนี้มองคุณเป็น The Star คนนี้อาจจะอยู่ในราศีกุมได้นะคะ คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ ค่ะ random วันนี้นะคะ อยากอ่านไพ่ยาวๆ แต่มันฟินอะมันฟินไปทุกใบเลยค่ะ คุณผู้ฟัง ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ฟังแบบ happy กับทุกสิ่งเลยนะคะ ค่ะ random วันนี้นะคะ อยากบอกว่า Good Night Kiss นะคะ มันอาจจะแบบว่ากระตุก ตะกุกตะกักนิดนึง เพราะว่ามีโทรศัพท์เข้าตลอดเวลา แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้รู้แล้วว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณผู้ฟังเพื่อจะพิชิตใจคุณผู้ฟังก็คือแฟนเก่าหรือคนในอดีตที่จบไปนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ The Star ของเขากลับคืนมาในชีวิตเขานะคะ เขารักคุณมากเหลือเกินค่ะ ค่ะ Good Night Kiss นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ